มาไลฟ์สดแล้วนะ พี่หลอง นี่ผู้กำกับ สน.บางซื่อใช่ไหม แต่ก่อนอยู่ด้วยกันที่พระนครนะเนี่ย เลยตามมาที่นี่ด้วยเลยเออ
ยัง
อันนี้
ชนะสงครามอยู่เลยเนี่ย
เออทำไมยังรักชนะสงครามอยู่ผู้กำกับสนองนะอยู่ที่บางซื่ออันนี้น้องกรมโยธาธิการ พิสูจน์หลักฐานสวัสดีจ้ะอันนี้เจอกันตอนไฟไหม้เยาวราช ที่ใช้ผมไม่เก็บขยะ ไม่ใช่ให้ทีมงานมาช่วยเก็บขยะให้ อันนี้ดีเอสไออายัดตู้ไปแล้ว อันนี้ตำรวจนครบาล โอเคก็ร่วมทีมกันมันเรื่องเก็บหลักฐานไม่มีปัญหานี้ทำงานมันเรียบร้อยร่วมกันแล้วนะครับก็ เนี่ยแล้วคือลักษณะการเก็บข้อมูลก็ไม่ได้ง่ายนะเก็บตัวอย่างเหล็ก
ขออนุญาตนะคะ
แบบนี้
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ่าได้ครับมา เจอกันหลายรอบแล้วเนี่ย วันหลังเจอกันที่ดีๆบ้างนะ
แฟนคลับแฟนคลับ
พี่ตำรวจถามไปจากผู้หญิงเนาะ
ผมด้วยครับผมด้วยครับผมผมเองก็เป็นแฟนคลับของผู้ว่า
เออผู้หญิงเยอะมากเลยเนาะ เขาจบพวกเคมีมาใช่ไหม
มีทุกอย่างค่ะเคมีฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นลูกค้าใช่ไหม
มาเลย อ่านี่ให้กรมโยธา ขอถอ เจอกันอีกแล้ว
นี่แฟนคลับผู้ว่าหมดเลยมานี่เลยมานี่เลย
ไม่ใช่เจอกันไฟไหม้อ่ะแต่ก่อนอ่ะ โอเคมาด้วยกันเลยจ้ะ
มานี่มานี่มานี่
เอาถ่ายก่อน อันนี้เจอที่เยาวราชด้วยไหมเนี่ย เยาวราชเจอกันไหม
คนละชุดค่ะ
ไม่ อ๋อคนละชุดเหรอ แต่ผมเจอพี่เยาวราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ มีอะไรให้ช่วยบอกเลยนะ นี่ก็เก็บตัวอย่างเหล็กไป อันนี้ลักษณะการกอคอนกรีตก็ไม่ได้ง่ายเนาะ เพราะว่า มันก็นี่เราเอาตัวอย่างลงมาให้แล้วก็ให้กอ มันต้องเลือกชิ้นตัวอย่างมา อันนี้อยู่บริเวณโซน ซี นะ อันนี้ก็ต้องไป อันนี้คือเจาะลูกปูนไป ไม่ได้ง่ายก็ต้องเนี่ยแล้วเอาคอลิ่งไปทดสอบ ลูกหนึ่งก็นานอ่ะอันจริงแล้วก็เราก็เต็มที่นะเรื่องเก็บหลักฐานอะไร แต่อย่างที่บอกมันต้องมาอยู่กันหน้างานอย่างนี้แหละตอนนี้เขาก็มาอยู่หน้างานด้วยกันแล้วก็จะเลือกเก็บตรงไหนก็เก็บไปไปทดสอบนะ น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อนัทค่ะ
นัดก็อยู่ด้วยกันแล้วมาอยู่ตลอดเลยนะ คอยดูว่าจะเอาชิ้นส่วนตรงไหน ไม่มีปัญหา อันนี้บอกว่ามันก็ไม่ได้เก็บง่ายๆเนาะก็แต่ว่าที่มีข่าวว่าเราไม่ให้เข้าอะไรก็อาจจะเป็นช่วงแรกอ่ะช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกที่อาจจะแบบไปเน้นเรื่องการค้นหาผู้รอดชีวิต แต่ตอนนี้ผมว่าก็ร่วมมือกันดีฮะทั้งทุกส่วนนะกรมโยธาธิการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน ดี เอส ไอ ก็มายึดตู้ไปแล้วนะ แต่ก็คงต้องมีหลายส่วนนะผมว่าหลักฐานเองอย่างที่ดูมันก็ไม่ได้ว่าง่ายๆเหมือนกันเพราะว่า ประเด็นแรกเราก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะชิ้นส่วนเนี้ย ประเด็นที่สองคือมันก็มีความเสื่อมสภาพจากเหตุแผ่นดินไหวใช่ไหมแผ่นดินไหวปุ๊บมันก็มีการพังทลายบ้างอะไรเงี้ย ท่านก็ไม่รู้ว่ามันจะแต่ก็เก็บไปก็ดีฮะจะได้เป็นข้อมูลนะ นั้นเราก็ไม่มีปัญหาอะไรใครคือเราอยากจะให้จับคนผิดมาดำเนินการอยู่แล้วเราเห็นผู้เสียชีวิต ทุกวันเนี่ยเราก็อยากจะให้หา คนผิดให้ได้อยู่แล้วเพราะไม่มีเหตุผลที่เราจะไป ไม่ร่วมมือเลยนะก็ แต่ว่าก็ต้องทำงานกันละเอียดนิดนึงเพราะว่างานมันเดินหน้าตลอด แต่ยกตัวอย่างชิ้นส่วนเนี่ยที่เขาเจาะไป นะเจาะตัวอย่างไปแต่ว่าอย่างที่บอกว่า มันมาจากไหนก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะว่าชิ้นส่วนนี้มันมาจากไหน เราผมเป็นผมอยู่ทุกวันเนาะ อยู่ทุกวันนั่งดู ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ชิ้นส่วนนี้มาจากไหนพยายามจินตนาการว่ามันเป็นชิ้นส่วนจากไหนมันอยู่คานตัวไหนเสาตรงไหน ดูไม่ออกเลยเพราะว่ามันพังมันรวมเป็นก้อนเดียวกันไง นั้นก็ลำบากนิดนึงอ่ะแต่ก็โอเคครับผมว่าเก็บไปก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เราก็เลือกชิ้นมาเลย อย่างนี้เราก็เลือกชิ้นลงมาให้เขาเก็บ นะเนี่ย ก็เลือกลงมาแล้วก็ ให้เขาคอลลิ่งไป ส่วนจะเก็บไว้ไว้ในแค่ไหนก็คงแล้วแต่เนาะเออ ก็งั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาชิ้นไหนก็แล้วแต่ทางพิสูจน์หลักฐานก็เลือกกับกรมโยธาธิการนะ เหล็กจะเอาชิ้นไหนอะไรเงี้ยแต่ที่บอกว่าสภาพมันก็ มันก็อาจจะมีความเสื่อมจากสภาพแผ่นดินไหวเนาะ แต่ก็เก็บไปก็ได้ครับไม่มีปัญหาเลยนะจะทำอะไรก็เราก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้ว นี่อยู่ใต้กองเนินเนาะ เมื่อคืนก็ไม่ได้พบเพิ่มนะตอนนี้เข้าใจว่า confirm ผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นเฮ้ย พี่หนอง ตรงนี้ confirm ผู้เสียชีวิตกี่คนนะ
นะ
ผู้เสียชีวิต confirm กี่คนนะ
เอ่อเดี๋ยวนี้จะอัพเป็นสี่สิบเจ็ดเมื่อวานได้ห้า
สี่สิบเจ็ดจากสี่สองเป็นสี่สิบเจ็ด โอเคครับ พี่ใหญ่ เรียบร้อยดี เจ้าพ่อคุมตัวนี้ เรียบร้อยดีนะ
ช่วยพิสูจน์
ก็ช่วยก็เต็มที่นะ
ครับ
เออ ร่วมมือกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไม่มีปัญหาเออครับ ถ้าไม่มีกั๊กนะก็ช่วยกันเต็มที่ เออเออดูแลกัน อาจจะมีช่วงแรกๆอ่ะที่อาจจะแบบเร่งเรื่องหาค้นหา ขอบคุณนะครับพี่ พี่ตุลาฐานทุกคน สู้ๆนะเหนื่อยนะเนี่ยดู ผมผมไม่คนตัวทีมงานขอบคุณนะครับ ก็รักกันดีไม่มีอะไรเนาะเออ เราช่วยเต็มที่อยู่แล้วเราอยากจะให้เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกจะให้เก็บตรงไหนก็ต้องต้องมาชี้ให้เราอะเพราะเราตอนนี้เรามีหน้าที่หาผู้ที่ติดอยู่ภายใน ครับประมาณนายกเชิญเรียกไปถามก็ได้เรียนท่านแล้วว่าไม่มีอะไร เราก็พยายามแต่อย่างที่บอกเนี่ยใช่ไหมเรามองไปเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า ไอ้ชิ้นส่วนนี้มันมาจากไหน ไอ้เสาต้นนี้มันมาจากส่วนไหนของอาคารมันก็ไม่ได้ดูง่ายๆเนาะ เงี้ยเรานั่งดูทุกวันนะผมนั่งดูทุกวันเวลาสามสี่ชั่วโมงนั่งมองทุกจุดเลยว่าเฮ้ย จินตนาการว่ามันเป็นเสาจากตรงไหนวะ มันเป็นคานจากตรงไหนเป็นพื้นตรงไหนบางทีมันก็ดูยากจริงๆอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะก็เก็บไปก่อน เหล็กก็เก็บไปได้นะจะคอลิ่งจะอะไรก็เอาไป ก็มันเป็นเรื่องที่เราคงไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่มีไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับก็ งานการก็เดินดีเมื่อวานนี้พี่โน้ตเบอร์สิบเราแอร์เสียโอ้โหเจ๊แย่ตอนนี้ต้องซ่อมแอร์ก่อนพอดีแอร์เราไม่ได้มีอะไรอยู่ที่ site นะ พี่พี่โน้ตจำได้ไหมเบอร์สิบคุณพี่โน้ตเบอร์สิบที่ลุยๆอ่ะเมื่อวานแอร์เสียแกก็ อารมณ์เสียนิดหน่อย เพราะว่าทำงานไม่ได้แบบพลังเยอะ อันนี้พิสูจน์ฐานก็เก็บนะเก็บตลอดนะครับไม่มีอะไรแล้วก็ให้เขามาอยู่ตลอด มาหัวใจคือต้องอยู่หน้างานด้วยกันแหละเจอชิ้นไหนที่อยากเก็บก็เรียกเลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่อยู่หน้างานบางทีเราลื้อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอา ส่วนตรงนี้ ดี เอส ไอ เขาอายัดแล้วห้ามเข้าแล้ว คอนเทนเนอร์ทั้งหมดนะ ก็ต้องเดินอ้อม ก็ดีจะได้เอาหลักฐานไปก็ช่วยหลายหน่วยงานนะ มี ดี เอส ไอ มีพิสูจน์หลักฐานของตำรวจมีกรมโยธาธิการ เราก็บอกว่ามาอยู่กับเราเลยนะมาประชุมกับเราเลยอยู่กับเราทั้งวันนี่แหละ อยากได้ชิ้นไหนก็จิ้มเลย เพราะถ้าเกิดไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมาถึงเป็นช่วงๆมัน เราก็เดินดำเนินการรื้อไปไง นั้นก็ต้องอยู่ด้วยกันจะได้ชี้ให้เลยว่าจะเอาชิ้นไหนไม่มีปัญหาเลยฮะ อย่างที่บอกนะทุกคนที่อยู่ที่นี่อยากจะให้ เอาคนที่รับผิดชอบมาดำเนินการให้ได้แหละเพราะเรา อยู่กับผู้ประสบภัยแล้วก็ อยากจะให้มันมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นคนที่ทำผิดต้องรับผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่มีปัญหาเลย เมื่อคืนก็เมื่อคืนเราพยายามเกลี่ยตอนนี้ มันมีสองส่วนด้านหน้ามันเหลือสิบสองเมตร ด้าน A กับ D นะด้าน B กับ C มันเหลือ เอ่อสิบเมตรนะก็ลงไปได้เยอะ เมื่อวานเราเกลี่ยจุดอื่นให้ลงมาเท่ากับจุดที่เป็นปล่องลิฟต์ที่เราขุดลงไป นะแล้วก็เจอชิ้นส่วนบ้าง นะเพราะเมื่อวานวันที่มีความก้าวหน้าเยอะก็คือเจอแต่เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้เจอผู้ร่างผู้ที่ติดอยู่ข้างใน ส่วนประเด็นอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องตรงที่กอง แน่นนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านหน้าดีกว่า ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันนะฮะทหารช่างเนี่ยแข็งแรงมาก ตอนนี้มูลนิธิก็เริ่มกลับมาจากที่ เขากลับไปช่วยสงกรานต์ในพื้นที่มูลนิธิก็มาเต็ม steam แล้วนะ ใจถึงใจก้นกตัญญูปอเต็กตึง ฮารุนฮารุนก็เข้มแข็งอยู่ที่บางรัก เนี่ยตรงนี้เขาก็เป็นจุดที่ห้ามเข้า ก็ตาม ดี เอส ไอ นะ ดี เอส ไอ เขามาอายัดเขาก็ เตรียม ดำเนินคดีแจ้งความต่างๆแต่เราก็ไม่ได้ให้ใครมาเอาอะไรของกันแล้วก็มีการมีทหารเฝ้าตลอดไม่ให้ มีการเอาของออกไปจากวันแรกที่มีคนพยายามจะเอาแฟ้มเฟิร์มไปนะ อันนี้ก็รดน้ำอันนี้ยังไม่มีการฉีดน้ำของ เรื่องฝุ่นนะ ก็ชี้แจงนะเรื่องหลักฐานอะไรเราให้ความร่วมมือทุกหน่วยเต็มที่นะไม่มีปัญหาเลย ผมอยู่ที่ไซต์ทุกวันเลยจริงแล้วก็เจอทุกคนแหละ หัวหน้าที่เป็นทีมก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันก็ประสานกันตลอดนะไม่มีอะไรนะ แต่ที่บอกการเก็บหลักฐานไม่ได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่ามัน ชิ้นส่วนเนี่ยอย่างที่บอกเราดูอยู่ทุกวันนะผมนั่งดู ทุกวันก็พยายามจินตนาการว่าไอ้นี่มาจากไหนมันเป็นเสาตรงไหน มันไม่ได้ง่ายๆเพราะมันทุกอย่างมันพังมารวมเป็นก้อนเดียว แล้วก็ประเด็นแรกประเด็นที่สองคือบางทีมันก็มีความเสียหายหรือว่าความเสื่อมสภาพจากแผ่นดินไหวไม่ใช่ไม่ใช่จากเวลาที่ผ่านไปนะ จากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น เหมือนกับที่อาจารย์วรศักดิ์ท่านพูดนะเหมือนกับเอายกตึกแล้วก็ทุ่มลง มันก็จะทำให้มันมีความเสียหายอยู่มันมันคงต้องเลือกเก็บชิ้นที่มันเป็นตัวแทนจริงๆก็ ก็คงให้กรมโยธาธิการมาเลือกก็ตอนนี้ก็ให้เจ้าที่มาอยู่กับเรานะฮะ จะได้ชี้เลยจะเอาอะไรนะมันก็ยังมีเพราะจริงแล้ว จุดด้านล่างก็ยัง ลุยไปไม่ถึงนะจุดที่มันวิบัติเนี่ยอาจจะอยู่ด้านล่าง เลยก็ยังได้ แต่ก็เชื่อว่าคงไม่ใช่หลักฐานทางกายภาพเดียวว่าเรื่องเอกสารเรื่อง ขั้นตอนในการอนุมัติเรื่องการตรวจสอบแบบ การควบคุมงานพวกนี้คือหัวใจยิ่งกว่าหลักฐานกายภาพอีกนะ เพราะทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานนะลูกปูนซีเมนต์ปูนคอนกรีตทุกอันที่มาเทต้องมีการเก็บลูกปูน สวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะ ไปไหนเนี่ยเปลี่ยน
จุดรถของดับเพลิงครับ
โอเคขอบคุณนะครับน้องกินข้าวไปนะ
ครับ
เรียบร้อยนะ เพราะจริงแล้วอย่างนี้เนี่ยคอนกรีตทุกจุดเนี่ยต้องมีการเก็บลูกปูนอยู่แล้วแป้นปูนส่งมาคอนกรีตต้องบอกแล้วว่า strength เท่าไหร่มันต้องมีกำหนดต้องไปเก็บ record ตรงเนี้ยเหล็กต้องมีการส่งทดสอบที่สถาบันอยู่แล้วนะ สวัสดีครับ ผู้ควบคุมงานที่จ้างมาก็ต้องดูว่าผู้ มันมีการก่อสร้างตามแบบไหมมีหลักฐานไหม ทำอะไรกันเนี่ย สูบน้ำ พ่นยุง พ่นยุงนี่จากกทมเหรอ
อ่าครับ
อ๋อ แล้วผมมันจะเป็นอันตรายไหมเนี่ย
มีส่วนอยู่ครับ
ฉีดยาฆ่าเชื้อครับ
อ๋อนี่คือยาฆ่าเชื้ออ๋อโอเคคนไม่เป็นไรนะ นี่จากอนามัยเหรอ
ใช่ครับ
กรมควบคุมสัตว์และแมลงนำโรค
ครับผม
อยู่ที่นี่เหรอไอ้ตรงไอ้
กทมสองเลยครับ
ตรงไหนนะ
ตรงกทมสองการศึกษา
อ๋อโอเคขอบคุณมากเลย เราก็กังวลเรื่องเชื้อโรคเหมือนกันเนาะ ว่ามันก็อาจจะมีคนอยู่กันเยอะๆก็ต้องมาดูแลเรื่องสุขอนามัย ก็ เรามีสำนักหลายสำนักที่มาช่วยกันดูแล สวัสดีครับ เรียบร้อยนะ เออทำไมมันใช้หมวกไทย พี บี เอส กันเยอะเว้ย ขอบคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูทหารช่างเนี่ย ทหารช่างนี่เก่งมากต้องขอบคุณมากๆเลย ที่ช่วยเหลือเรา พี่ทหารช่างสวัสดีครับไลฟ์สดอยู่นะมาจากไหนเนี่ยราชบุรีเหรอ ซ่อมรถตัวเองก่อน รถพัง อ๋อเรียบร้อยนะ อยู่กันกี่วันแล้วเนี่ย โอ้ขอบ ขอบคุณมากนะ สำคัญมากเลย นี่ก็อยู่ช่วงหยุดก็ทำซ่อมลงรถกัน อ่ะเหมือนกับไปอู่ซ่อมรถเลยสวัสดีน้อง โอ้โห รถเต็มไปหมดนี่ ทหารช่างก็ซ่อมรถกันอยู่อย่างนี้ฮะ รถพังเหรอ
เปลี่ยนถ่ายคันหนึ่งครับ
อะไรนะ
เปลี่ยนถ่ายคันหนึ่งครับ
ฮะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันคันหนึ่งครับใช่ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถึงเวลาถึงรอบรอบแล้วนี่จากไหนราชบุรีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้ดีไหมหนักกี่ตันตัวนี้
สี่ร้อยโล
สี่ร้อยโลอ๋อไม่หนักเท่าไหร่นะ ขอบคุณมากเลยนะ นี่เอาไว้พ่นน้ำ เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย อ๋อทำด้วยกันนี่เหรอขอบคุณมากราชบุรีเหมือนกันโอ้คนราชบุรีเยอะเลย ทำอะไรเนี่ยงานช่าง บิดเดี๋ยวนี้แอร์ ต้องสำคัญนะไม่งั้นร้อนตายเหมือนกันนะสวัสดีครับขอบคุณมาก เฮ้ยฝากไปดูรถเบอร์สิบไปดิแอร์เสีย ดูได้ไหม ฝากไปดูหน่อยเบอร์สิบ เดี๋ยวบอกได้ครับ โอ้เพราะคนขับก็ต้องมีแอร์นะไม่งั้นร้อนตายเป็นไงบ้าง ขนอะไรมาเนี่ย อ๋อเฮ้ยของอ๋อย้ายไปไหนอ่ะ เอาไปข้างหลังนู่นจุดทิ้งของขอบคุณมากนะน้อง โอ้ดีครับเนี่ยเป็นเมืองเลยสวัสดีพร้อมเรียบร้อยทหารช่าง ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับ
เอ่อช่วยกันนี่เอ่อแฟนคลับเขาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากนะทหารช่างไม่เคยหยุด
ครับขอบคุณ
เป็นแกนหลักเลยขอบคุณนะครับขอบคุณมาก มาเยี่ยมชม คนในพื้นที่ก่อน อ้าวพี่ไลฟ์สดแล้วมา นะฮะนี่คนนี้หัวหน้าเลย อันนี้จบในเวอร์จิเนียใช่ไหม จบที่ไหน
จบที่จบที่ที่นิวเจอร์ซีย์ครับ
โอ้อเมริกาเลยนะนิวเจอร์ซีย์โอ้ปริญญาโทโยธาวิศวะโยธา
ครับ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  ครับ
เป็นตำแหน่งอะไรตอนนี้
ผมเป็นผู้บังคับการกรมทหารช่างที่สิบเอ็ดครับ
โอ้พาแล้วน้องมาเต็มเลย
พามาเยอะครับพี่
ขอบคุณมากนะเข้มแข็งมาก
ครับขอบคุณครับ
แปดโมงครึ่งก็เรียกพลละ
ครับผม
เข้าแถวมากี่คนตอนนี้
ตอนนี้มาเราผ่านไปสองผัดครับพี่ครับ
ไปไปละ โอ้
แบ่งไปสองผัดผัดละประมาณสามสิบคน
โอ้เต็มที่เลยนะ
เราก็ทำยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่
ใช่ขอบคุณมากเห็นซ่อมเฮ้ยฝากไปซ่อมแอร์เบอร์สิบไปดิ
นี่กำลังซ่อมอยู่เอ้ยเบอร์สิบมันจะขึ้นยอดแล้วพี่ครับครับ
อะไร เออฝากไปดูหน่อยเออนี่ไงเบอร์สิบอยู่นี่ไง
นี่เบอร์สิบครับพี่
ไปดูนี่ไลฟ์โน้ตมันอยู่ไหมเนี่ย
น้อยมันพักอยู่เมื่อกี้ฮะ
เหรอ
ครับ
เออไปดูเบื้องหลังเบอร์สิบหน่อยเว้ย มันเป็นไรอะแอร์เสียเหรอ
แค่เสียแต่แต่ตอนนี้เอาช่างมาแล้วครับพี่
โอ้นี่ให้ทหารช่าง ขอบคุณมากเลยนะ
ครับ
เธอไหนดูห้องขับคนนี้เป็นไงวะ
นี่ทีมช่างครับ
นักขับตีนเปล่า โอ้โห รถมันก็เย็นดีกว่านี้ นี่สภาพ ที่นั่งฮะ โอ้โหเย็นดีเหมือนนะ ไม่มีแอร์ก็ตายเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไหวไม่ไม่ร้อน
กระจกแตกไว้เนี่ย
จบมีโดนบ้างเล็กน้อย
อ๋อนี่ซ่อมแอร์อยู่นะเนี่ยเนี่ย ฮีฮีโร่เราก็อยู่อย่างนี้นะเนี่ยทั้งวัน ต้องมีตัวกั้นกระจกแตกแตกไปแล้วด้วยเนี่ยกระจก
แตกไปแล้ว
แตกไปแล้วด้วยกระจกข้างใน
ครับ
เพราะหินมันกระเด็นเนาะ
ครับตอนนี้ชุดช่างก็กำลังปฏิบัติลุมทุกตัว
โหเนี่ยตัวตัว โอ้ อันนี้แหละที่ช่วยช่วยเจาะ
ไอ้ตัวนะครับตัวนี้ช่วยเจาะ เนี่ยตัวนี้สำคัญของเบอร์สิบ
สำคัญมากเลย
ครับครับ
ฐานช่างเข้มแข็งมากเลยนะเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
แล้วตอนจบในจปรฮะแล้วไปเรียน
จบจบรห้าปีครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อได้ไปทุนปริญญาโทจากกองทัพบกครับ
เหรอเก่งมากเลยนะโยธา
ครับ โยธาครับ
โยธาเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณมากเลยฐานช่าง เรียบร้อยดีนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ยังพร้อมครับยังพร้อม
เต็มที่โอ้เข้มแข็งมากเลย
ขอบคุณครับ
แล้วเจ้ากรมคือพี่เจี๊ยบใช่ไหม
ใช่ครับพี่เจี๊ยบครับ
พี่เจี๊ยบแกก็ลุยได้ดูนะ
พี่เจี๊ยบลุยฮะครับ
พี่เจี๊ยบแกชื่อจริงชื่ออะไรนะ
พลโทศิรภพสุภาวนิชครับ
โอ้พลโทศิริภพก็มาขึ้นไปบนยอดเนินด้วยกันเลยวันก่อนนะ
ครับท่านไปช่วยดูเรื่องตัดแก๊สแล้วก็เอาเครื่องมือมา
โอ้เก่งมากเลยเออเห็นคนตัดแก๊สก็มาเยอะเลยใช่ไหม
มาเยอะครับมาทั้งตอนนี้มาหลายทีมทั้งฐานเรือมีฐานเรือด้วยฐานบก
หลายกองทัพ มี ฐานเรือมาด้วย
ครับ
โอเค
บกจัดมาห้าชุดครับ
ขอบคุณมากวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีหยุดนะเนี่ยฐานช่าง
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดนะ
ครับ
ช่วยกันก่อนนะอยู่กันทนสุดท้ายนะ
ครับ
ขอบคุณมากเลย แอร์เย็นยัง เย็นไหม คนไหนคนขับเนี่ย
ครับ
คนขับคนไหน
คนขับคนขับ
คนละขับอยู่ไหน โหที่เบอร์หนึ่งเลยเนี่ย
ต่อต่อ ว่า
คนละขับ นี่เป็นทหารมาตั้งแต่ต้นเลยไหม แล้วมาหัดขับที่ไหนตอนเป็นทหารเนี่ย หรือว่าไง
ตอนจบ
ตอนจบมาแล้วก็เรียนขับเลย ส่วนใหญ่ทำงานอะไรกันพัฒนาพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อยากไหมขับรถ
มันก็เหมือนแม่ครู
เออแมคโครนะเออขอบคุณมากเลยนะไอเย็นละ
เย็นแล้วเย็นแล้วครับ
เย็นละไหนดูที่เย็นไหมเนี่ย ก็จำเป็นนะเพราะมันร้อนเออแล้วขับมันได้ยินมันดูบริบทรอบนอกไงมีวิทยุ มีวอ
ใช้วิทยุใช้วิทยุ
มีวอสื่อสารกันนะ
ใช่ครับ
ต้องระวังมันฟาดกันเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ตัวตัดเหรอเนี่ย
ครับไอ้ตัวคีบตัวคีบคีบเหล็กบดบดบดตัดเหล็กครับ
ตัวคีบ ตัดไม่ได้ โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย
ครับบดหินตัดเหล็ก
ดูไกลเล็กนิดเดียวนะ
ครับ
ตัดเหล็กได้ไหม
ตัดเหล็กได้ครับ
แต่ไอ้ลวดเล็กๆตัดไม่ได้เนาะ
อาสลิงยากตัดเหล็ก
สลิงยาก
ครับ
ต้องใช้แก๊สเอา
เวลา
อ๋อนี่อะไรใช้ใช้เบียดกันนะ
ตัวนี้ครับ
โอ้วันนี้ได้ความรู้ดีนะเหมือนกับ ไดโนเสาร์เลยว่ะเหมือนกับไอ้ปากไดโนเสาร์นะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวลุยเลยนะวันนี้
ครับตอนนี้ดู
ขอบคุณมาก โอ้ รถทหารนี่รถอะไรนี้
อันนี้เป็นรถส่องสว่างที่ใช้กลางคืนครับ
อ๋อไปตรงสว่าง
ใช่ครับที่กลางคืนเราขึ้นทุกวันนะ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะนี่เขามีคนเขาชื่นชมมาทหารช่างขอบคุณมากนะ
อ๋อครับขอบคุณครับพี่ครับ
ว่าเราให้กำลังใจหน่อยทุกคนมาแบบมาด้วยใจจริงๆเนาะ อันนี้พวกยักษ์ทั้งหลายก็หยุดก่อนตรงนี้ เตรียมขึ้น อันนี้เนี่ยเบอร์สิบเบอร์สิบแปดเบอร์แปดเบอร์ห้าก็ลุยวันนี้น่าจะเอาโซนด้านหน้าออกนะที่เป็นแผ่นที่ซ้อนกันอยู่ ก็ลงไปได้เยอะละพวกเราเห็นไหมลงไปเยอะเลยอ่ะผมว่าลงไปเกินครึ่งนะนะ ครับ เราก็เดินจนรู้จักกันหมดแล้วแหละ มันก็สำคัญทุกคนนะที่ช่วย ทหารที่เฝ้าประตูก็สำคัญนะ โอ้นี่ ทำไมนี่มันคีบค้างไว้อย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมันคีบค้างไว้อย่างเงี้ย มันติดเดี๋ยวตัวนี้ เรารถบรรทุกมา
รอรถมาครับ
อ๋อนี่โอ้
ปั้นปั้นช่วยกันปั้นเป็นก้อน
ปั้นเป็นก้อนเลยเหมือนไหมพรมเลยเนี่ย
แล้วเรารวม ครับ
โอเค เมื่อวานน้ำมันเท่าไหร่ สองสี่พัน
เมื่อวานภาพนี้
เกือบห้าพันลิตรเลยเหรอ
นี่เราเปลี่ยนวิธีใหม่
อ๋อเราขูดด้านล่างลง
ล่างได้ขุดข้างล่างแล้วเดี๋ยวกระแทกลงมา
อ๋อ
เพราะมันยาก
พอดีเป็นพื้นซ้อนกันเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นพื้นอันนี้แพนเค้กของจริงครับ
อันนี้แพนเค้กเลย
ครับ
เอออย่างที่อาจารย์วรศักดิ์พูดเนาะ ปิยมิตรนี่ก็มาช่วยเราตั้งแต่ต้นเลย
อะไรครับเปลี่ยนแขนครับเปลี่ยนแขนแขน
ตัวไหน
แขนที่กำลังตัวนี้ครับ จะเปลี่ยนแขนสั้นลงครับ
อ๋อไอตัว ไอตัวหนึ่งพัน
ตัวจอมันบู
เออ พี่ยักษ์พี่ใหญ่เราพี่ใหญ่ โอ้โหนี่ลุยเข้าไปตรงๆเลยนะอย่างนี้
ใช่ครับก็เดี๋ยวนะอัดจากบนที่อยู่
โอเค ขอบคุณมากทหารช่าง
ครับ
ปิดทองหลังพระนะไม่ได้ไม่ได้เคยไลฟ์สดเลยขอบคุณมากอันนี้ใครคนนี้รองหัวหน้าเหรอ
ผมเป็น
ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ห้าสิบเอ็ด
อยู่ที่ราชบุรีเหมือนกัน
ครับอยู่ราชบุรี
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลยครับ ขอคารวะจากใจทุกคนที่ร่วมงานกันเนาะ โอเคประมาณนี้ก่อนท่านผอ.ก็โทรมาไม่รู้มีอะไรต้องรับสายก่อนเดี๋ยวเผื่อมีเรื่องฉุกเฉิน เดี๋ยวมีอะไรขึ้นหน้าจะแจ้งอีกทีนะ โอเคช่วยส่งกำลังใจให้ทีมงานนะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดกันหรอกนะ ส่วนเรื่องพิสูจน์หลักฐานบอกแล้วไม่มีปัญหานะทุกคนทำงานร่วมมือกันดี เราอยากจะให้หาคนผิดให้ได้อยู่แล้วไม่มีอยากจะไปดึงอะไรหรอก แต่ว่าขั้นตอนมันก็ต้องมาร่วมมือกันเพราะว่าการเก็บมันก็ไม่ได้ง่ายๆ อันนี้หน่วยไหนเนี่ย อ๋อทหารเรือเนี่ยสวัสดีครับ ทหารเรือนะโอ้โห กองอู่เหรอ อันนี้ทำอะไรกันนี่ เจอคนไหม โอ้มีโพรงข้างล่างเหรอเนี่ย โอเค ผมก็ถามไปเรื่อยนะมันต้องได้ความรู้เพิ่มไง ทหารช่างขึ้นมาช่วยตัดอยู่ข้างบน ไปช่วยออกเหล็ก แดดก็มาแล้วร้อนฮะพวกเราวันเสาร์ก็พักผ่อนกันนะครับมีอะไรจะอัปเดตไปนะ ขอบคุณมาก